ซื้อแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนกับรถยนต์ไฟฟ้า Tesla แบบไหนคุ้มกว่ากัน ในตอนนี้นั้นผู้คนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจกับรถยนต์ไฟฟ้ากันเป็นอย่างมาก ไม่เว้นแม้แต่ในประเทศไทย เนื่องจากประหยัดมากกว่ารถยนต์ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงหลายเท่าตัว แต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าราคาของรถยนต์ไฟฟ้านั้นค่อนข้างที่จะสูง แล้วถ้าหากว่าในตอนนี้คุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง แล้วกำลังลังเลว่าจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหรือเอาไปลงทุนต่อยอดธุรกิจดี วันนี้เรามีข้อมูลเปรียบเทียบระหว่าง ร้านกาแฟชื่อดังของไทยอย่างคาเฟ่อเมซอนกับรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ว่าแบบไหนคุ้มค่ากว่ากันมาให้คุณผู้ฟังได้ตัดสินใจกันค่ะคาเฟ่อเมซอนปัจจุบันแฟรนไชส์กาแฟคาเฟ่อเมซอนมีจำนวนสาขามากกว่า สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาทั้งในและต่างประเทศ โดยในแต่ละเดือนมีคนสนใจซื้อแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนในประเทศไทยประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ใบสมัครต่อเดือน ถือเป็นแฟรนไชส์กาแฟที่คนไทยสนใจซื้อไปทำธุรกิจมากที่สุดในประเทศไทย เพราะซื้อไปแล้วมีโอกาสสำเร็จสูงจากรสนิยมดื่มอเมซอนของคนไทย งบการลงทุนแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนร้านในอาคารช็อปพื้นที่ สี่สิบ ตารางเมตรขึ้นไป งบการลงทุนทั้งหมดรวมค่าก่อสร้างตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆในร้าน และค่าแฟรนไชส์ประมาณ สองล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถึง สามล้านเจ็ดแสนเก้าพัน บาท ร้านนอกอาคาร Stand Alone พื้นที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตารางเมตร งบการลงทุนทั้งหมดรวมค่าก่อสร้างตกแต่งร้านอุปกรณ์ต่างๆในร้าน ตลอดจนค่าแฟรนไชส์ประมาณ สองล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถึง สี่ล้านสองแสนเก้าพัน บาท อายุสัญญา หก ปี สำหรับความน่าสนใจซื้อแฟรนไชส์กาแฟคาเฟ่อเมซอนอยู่ที่ทางแบรนด์การันตียอดขายเครื่องดื่มประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย แก้วต่อวันต่อสาขา สมมุติร้านของคุณขายได้ สามร้อย แก้วต่อวัน คิดราคาเฉลี่ยแก้วละ หกสิบ บาท รายได้ต่อวันก็จะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หากนับเป็นรายเดือนก็จะมีรายได้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาท ยังไม่หักค่าจ้างพนักงาน สามถึงสี่ คน และค่าใช้จ่ายอื่นๆภายในร้าน Tesla คนส่วนใหญ่ที่สนใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ Tesla ซึ่งถือได้ว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ อี วี ที่ได้รับความนิยมและขายดีจนผลิตไม่ทันกันไปทั่วโลก เนื่องจากคุณภาพของแบตเตอรี่ดีที่สุด อีกทั้งตัวรถมีขนาดเล็ก ทำให้ Tesla Model สาม และ Tesla Model Y มีราคาที่เข้าถึงง่าย โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ในระดับเดียวกันกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม หรือ Mercedes-Benz C-Class ยิ่งกว่านั้นหลังจากที่บริษัท Tesla ประเทศไทยจำกัด ได้เข้ามาจดทะเบียนอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ด้วยทุนจดทะเบียน สาม ล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทำให้ Tesla ในไทยมีโอกาสถูกลงอีกด้วย ถ้าทาง Tesla ตัดสินใจนำเข้ารถยนต์จากโรงงานในประเทศจีน ตามข้อตกลง เอฟ ที เอ อัตราภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ล่าสุดทาง Tesla Thailand Official ได้ประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Tesla Model สาม ทั้ง สาม รุ่น และ Tesla Model Y ทั้ง สาม รุ่นดังต่อไปนี้ Tesla Model สาม Performance สองล้านสามแสนเก้าพัน บาท Long Range หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Rear Wheel Drive หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Tesla Model Y Performance สองล้านห้าแสนเก้าพัน บาท Long Range สองล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Rear Wheel Drive หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สมรรถนะโดยรวมของรุ่น Long Range ความเร็วสูงสุด สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางที่สามารถวิ่งได้เมื่อชาร์จไฟเต็ม หกร้อยสอง กิโลเมตร และรุ่น Performance ความเร็วสูงสุด สองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางที่สามารถวิ่งได้เมื่อชาร์จไฟเต็ม ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ความน่าสนใจของรถยนต์ไฟฟ้า Tesla คือ บริษัทรับประกันคุณภาพรถ สี่ ปี หรือ แปดหมื่น กิโลเมตร รวมถึงรับประกันแบตเตอรี่และระบบขับเคลื่อน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร รุ่น Rear Wheel Drive และ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตร รุ่น Long Range และ Performance โดยยังไม่มีกำหนดเปิดจองที่ชัดเจน คาดว่าจะเริ่มส่งมอบรถได้ภายในช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสำหรับใครหลายคนที่สนใจในรถยนต์ไฟฟ้า คือเรื่องของระยะทางที่ทำได้ต่อการชาร์จไฟครั้งหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันมีความแตกต่างกันออกไปตั้งแต่ สองร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตร โดยขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ก่อนซื้อควรศึกษาข้อมูลและสมรรถนะของตัวรถให้ชัดเจนว่ามีความจุแบตเตอรี่เท่าไหร่ และสามารถเดินทางได้ไกลแค่ไหนถึงต้องชาร์จไฟใหม่ เมื่อเปรียบเทียบการซื้อแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนกับรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ Tesla จะเห็นได้ว่างบการลงทุนเปิดร้านคาเฟ่อเมซอนมากกว่ารถยนต์ไฟฟ้า Tesla เล็กน้อย แต่ความคุ้มค่าในการลงทุนในระยะยาว เชื่อได้ว่าการซื้อแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนจะดีกว่าการซื้อรถยนต์ไฟฟ้า เพราะรถยนต์ไฟฟ้ามีค่าเสื่อมต่างๆ ตลอดระยะเวลาการใช้งาน ขณะที่ซื้อแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนก็จะสามารถคืนทุนได้ราวๆ สอง ปี ขึ้นปีที่ สามถึงหก ก็ถือได้ว่าเป็นกำไรของผู้ลงทุน
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด